ดีแม่นความเบาเก้าได้เฮาศอกมันชุ่มไว้มันก็อ่อน
อ้ายเพิ่นบ่มาเฮ็ดไว้คือบ่าวเก้าเนาะ
เอาไรสิบพันบ่
โดย
อืมอ่ะ หนึ่งพันบาท เนาะ กับ บ่หลายดอกแต่ว่าเพิ่นช่อยพี่น้องเอ้ย
หลายแล้วตอนนี้นะหลายแล้วบ่สิเด้อ
อ่าขอบใจบ่เก้าหลายๆเด้อ
โดยโดยโอ้นี่ก็ขอบใจบ่สิคือกัน
อ่า ขอบใจน้ำเบิดทุกคนเด้อทั้งสองคนขอบใจที่มาซอยกัน
โดย
อ่าบ่เก้าอ่ะ
โดย
อ่าซอยที่ว่าบ่เก้าก็ซอยเอาบุญก็ขอให้ได้บุญน้ำกันหลายๆ
โดยบ่สิเด้อ
เนาะ
โดย
มามื้อนี้ก็บ่เห็นน้องเพิ่นอยู่เฮือนคือเก่าจักไปไส
โดย ทางว่าก็ขอขอบใจเด้อทางตู้สิทธิ์หางานให้ก็ได้แล้วก็ทางขอบคุญขอบคุณทางตู้
อ่า โดยโดย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของตุสิทธิ์อ่ะที่หักแพงเบิดทุกคนทุกท่านพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ่อกับตุสิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โดยสบายดีพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องอยู่อ่าทางฝั่งลาวเฮาแล้วก็พี่น้องอยู่ทางต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ กะ มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าตุสิทธิ์อ่า ไปหาน้องเต้ามาเมื่อเช้านี้กับตุคำ กับสาวกึมหลังจากนั้นก็ได้ ขับรถ มาอ่า บ้านหนองหมากแงวพี่น้องเพราะว่ายังมีภารกิจ อันสืบต่อเฮ็ดเฮือนน้องนุ่นนี่ให้แล้วว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะให้เฮ็ดให้แล้ว ก็ยังมีขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึงที่ว่าเราต้องได้อ่า ตุสิทธิ์ต้องได้รับผิดชอบต้องได้จัดการอีกก็คือว่าสิ ขุดขุมห้องน้ำน้องนุ่น เนาะพี่น้องเนาะอันแหละขุดขุมคุณขุดคุมห้องน้ำพี่น้องเลยเนาะอ่า เพราะว่าตุชิตก็ได้ไปล้มกับอ่าเบาเก้าพี่น้อง เพิ่นก็มาถ่าแต่เช้าผู้เนาะก็มาสวยแน่ อ่าพี่น้องเลยเนาะ มาสวยแน่เพราะว่าได้พาตู้เด่นที่ว่าสมาชิกใหม่ของตุชิตเนาะซื้อโทรศัพท์เนาะซื้อโทรศัพท์ใหม่เพราะว่า เพิ่นบ่มีโทรศัพท์โทรศัพท์เพิ่นภาพมันก็บ่คมชัดนะพี่น้อง ให้เพิ่นแนะนำให้เพิ่นเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่ เวลาถ่ายคลิปเสียงภาพต่างงามเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเดี๋ยวสิเข้าไปล้มรายละเอียดกับป่าเบาเก้าน้ำกัน เนาะพี่น้องแล้วก็เบิ่งว่าทีมงานช่างแก้วเพิ่น อยู่อยู่บ่เนาะคือว่าบ่เห็นไผพี่น้องเอ๋ยเนาะ ไปพี่น้องไป จะเข้าไป ทางในพู้นเลยพี่น้องเอ๋ย อ่า คือว่ามื้อนี้กลับมา สี่ตู้คือเก่าพี่น้องเอ๋ยเนาะ มีตู้คำ น้องตูบี้ แล้วก็ตู้เด่นพี่น้องเนาะ สี่คนปั่นซุกมื้อนี้เนาะ อ่า อ่า เพราะว่าทางทีมงานช่างแก้วเพิ่นก็ได้หยุดอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะหยุดแต่วานซืนนี่เพิ่นบอก อ่าทางตุสิทธิ์กะ หลังจากที่ว่ามอบเงินซื้อกินให้แล้วเพิ่นก็หยุดแต่กะเพิ่นก็โทรมาครอบแต่ว่าเงินซื้อกินกับเพิ่นก็สิไล่อ่าต่อใส่อันมือเก่าเพิ่นว่า เนาะ อ่า ก็บอกช่างแก้วอยู่เฮาก็พยายามประหยัดซอยกันเนาะเพิ่นว่าซอยๆกัน ซอยผู้ใหญ่ซอยพี่เจนนั่นแหละพี่น้อง แต่กะมามื้อนี้กะบ่เห็นน้องนุ่นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อหลายๆคนก็ถามหา ตุสิทธิ์กะบ่ฮู้ความสิตอบบ่สั่งว่าความสิตอบคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าก็อยากให้เพิ่นอยู่เฮือนอยากถามอยากหยังเพิ่นอยู่ เนาะ อันนี้ในสองมุมสองแง่ เป็นแนวนึงน้องนุ่นก็คือสิไปหาอยู่หากิน หาเวียก ซอกเวียกซอกงานหรือว่า ไป รับจ้างเนาะต่างๆ กันคืออ่าในด้านดีก็ขอให้เป็นแบบนั้นเนาะ อ่าขอให้เป็นแบบนั้นซะเนาะ คือเรื่องเฮือนเฮากะ ลมกับผู้ใหญ่เฮ็ดแล้วเฮาก็สิไปเนาะ ก็แล้วแต่น้องนุ่นเพิ่นสิรักษาเอาเพราะว่า ก็ตั้งแต่เฮ็ดเฮือนมาก็เห็นเพิ่นอยู่เฮือนมือเดียวเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเห็นเพิ่นอยู่เฮือนมือเดียวเฮากะ ตุสิทธิ์กะ บ่ทางชีวาคือกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ถ้าว่าไปหาอยู่หากินชอบอยู่หากินกะ อ่าคือฮู้ๆเนาะช่วงตอนเช้าสำนี้ตุสิทธิ์กะ มาหาอยู่เฮือนอยู่ซานกะ อ่าถ้านี่ก็ได้เนาะแต่กะบ่เป็นหยัง เพิ่นไปกะบ่เป็นหยังเนาะดี ว่าแต่ว่าไปหาอยู่หากินเนาะทำมา ทำงานทำงานเนาะดุมันก็บอกว่า เดือนซานเดี๋ยวเฮ็ดให้เฮ็ดให้แล้วตุสิทธิ์ก็จะไป อ่าซอยคนอื่นหลายๆคนก็ยังถ่ายังรอความความช่วยเหลือเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวตุสิทธิ์สิพาเขาอ่า ไปหาทางบ่อเก้าเนาะจักไปอยู่ทางใด
ฮัลโหล น้องตัวบีใช่เนาะ โอ้ไม่แล้วน้องไอ้น้องไอ้ไม่แล้วพูดใช่ไอ้บอก
มายังบาทเนี่ย
โอ้สบายดีสบายดี
<laughs> สบายดีสบายดีเด้อทุกคนเด้อ
เออ
มาสามคนบ่โอ้ ห่วยคุยโทรศัพท์บอกกี่ดิ <laughs> เออโดยโดย
คุยโทรศัพท์โทรหาน้องตัวพี่ ว่าเพิ่นเพิ่นมาแล้วบ่วะ
เอ อเอาสบายดีสบายดีทีมงานเอา
โอ้ยสบายดีตัวพี่สบายดีตัวคำ
อ่า โทรศัพท์รุ่นไหนนี่นะ
ฮะ
ตัว
ยังอันนี้
รุ่นตั้งโต๊ะได้เลยนะ
ตั้งโต๊ะบ่ป
แม่น
รุ่นไล่
โทรหาไผอันนี้
โทรหาน้องตัวพี่
น้องตูบี้
แม่นให้เพิ่นมาขุดซอย
เอ้า ไผน้องน้องตูบี้รู้จักแต่น้องตูไซได
ไผน้องตัวบี้เนี่ย
รุ่นไล่ชายเนาะ
โด
ไล่ชายอะไรรุ่นนี้ อ่า
เอามองนี่บ่นี่
ขุดบนนี่บ่
บอ
ขุดบนไหนนะ
คุมมันเขาอาจจะคุดอยู่พุ่นก็ได้บอกเก้าแม้แต่ว่าห้องมันเขาตั้งอยู่นี่ ห้องห้องมันตั้งอยู่นี่
ผมพ้นเนาะ
อาอยู่นี่อาอยู่นี่คุมนี่ ค่านี่
อยู่นี่บ่
ค่านี่แหละบอกเก้านี่
อันนี้เนาะ
แม่นจะแทกจะแทกอารมณ์เจ้าสีคุดทางใดกันแต่ว่าประมาณนี้ อยู่นี่เพิ่นอาจจะเป็นตั้งห้องน้ำเด้อยู่นี่
อืม
อ่าเห็นรถ
ประมาณสองเมตรเนาะความกว้างอันความยาวเนาะ
แม่นประมาณคำซ้ำท่อฮะแหละ
สองเมตร สองห้าพอดีบ่สอง
สองเมตรห้าสิบ
อืม
อ่า
แม่
แม่นท่อใหญ่เติบเด้
แม่
อ่าสองเมตรห้าสิบเนาะ
อ่า
เพราะว่าพอยันบ่พอกับขุดมายาวมาได้นี่ก็ได้ขุดมาให้มันเหลือมาทางนี้น้ำ
อืม
เพราะว่าจะมันถือกัน
หักเปล่าเนาะ
หากก็อันนี้น้ำนี่ได้นี่
แม่
อ่ายันมันขุดยาก
ไม่ก็หลาย
แม่นสูดสูดมาพี่ก็ได้น้อยหนึงบ่กล้าเว้ย
นำมาหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่น
ประมาณนี้เนาะประมาณนี้เนาะ
แม่นแม่น
ประมาณนี้
อืม
เก็บยกมาวัดเลยสินะ เก็บออกไป
อืมโอ้
ไว้เนาะโอ้คุณในตัวอยู่ฝั่งนี้
นะ
ผู้เดียวยันบ่ยันบ่แล้วนะก็เลยเอา
แม่นแม่น พอเท่าพอเท่าเด้บ่ได้มาซอยบ่
เท่าเพิ่นก็ค่าค่าขุดดินเขาเพื่อน
อ๋อก็เลยแบ่งแบ่งแบบซี่ดีกว่า
แม่นแม่น
อืม
แล้วแบ่งเอาได้กับนี่ดีกว่าว่ะ
คิดว่าสิแข็งบ่ตู้
แข็งนะบ่บ่คันขุดลงไปเลิกกับบ่แข็งดอกมันยังอ่อน
แต่ขอญาตแต่อย่างเดียวญาติหักไม้เนาะว่ามันกัดต้นไม้
ย่านแต่บักพร้าวได้โดนบ่ล่นดอกเนาะ
เออระวังเด้อหมกข้าวเด้อ
บ่บ่ล่นบ่ล่น
แล้วเขาก็ฮับเอาแล้วเขาก็มากินเลยบาด
บ่ล่นบ่ล่นบ่ล่น
ญาติแต่เจ้าหักบ่ทัน
เจ้าหักบ่ทันนะบ่
แม่นญาติแต่เจ้าหักบ่ทันเนาะ
แทกเลยเนาะบัดนี้เนาะ
ฮับบ่ทันเป็นเรื่องเลย
หักบ่ทันกันบ่ถึงหัวกันยังว่าไกล
เอามา
ถือหัวนี่เป็นเวรอีกแล้วเนาะ
มานี่เนาะ
แม่นแม่น คือบ่เก้านี่ก็มีแต่หน้าที่ขุดซื่อๆเนาะ ว่าตั้งเพิ่นต้องตั้งเองได้เนาะ
แม่แม่
อ่า เพราะว่าเวียกเพิ่นก็เว้าละเอียดได้ว่ามีแต่อยากให้ขุดให้ซื่อเนาะ
เออมีแต่พูดให้
อ่า
เรื่องขุดเรื่องมั่งอยู่นำบ่เก้าได้เลยบ่มีปัญหา
อืม
พุดก็ได้มากก็ได้เนาะ
แม่นถ้าเรื่องส้ร้างนี่สิยากแน่จักหน่อย
โอ
ช่างแล้วเจ้าก็ช่างมาก
ต่างมากเนาะ
สร้างมาก
อ๋อทุก
อ๋อตู้
ปุก จกจนดอนคืนอันนี้เนาะ อืมอยู่หันแล้ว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 
แข็งโอ้ย
อ่าแข็งอะไร
หน้าดินชื่อเนาะ
มันแห้งเนาะ ก็เอาขุดไปขุดไปมันก็อ่อน
ยกจนดอนเนาะนี่ป้อ
จกจนงอเนาะ
นี่เดี๋ยวมอนี่
ขาดจกเล็กได้ดิยก
โอ้ยดิหักไหมดิเห็นบ่
หน้าดินนะหากข้าวหลายแล้วหากข้าวมันมั้นไปทั่วเด้หาก
โอ
แม่แม่
ข้าวนี่
แม่นบ่
โอ้สามอัน
แม่นหาก
แต่ว่ามันบ่ได้แข็งมาได้ติ
บ่บ่แข็งเนาะ ก็ได้ได้ได้ แต่เห็น โอ้เห็นเตรียมจกก็คือต้องสิใส่นั่นเติบเนาะ บ่ยันบ่เข้าอะนะ
เนาะ
เออ มันบ่เข้าแล้วมันสิแพ้แฮงกว่าอีก
ห่วย
อ๋อ
<laughs> จะได้ชื่อกันได้เด้อ
อยู่
พักมั่นใจเยอะแล้วว่าบ่บ่ได้ร้อนบ่ได้อย่างแล้วว่า
มุมไผมุมมัน เออ
บ่รอดเนาะ
เออ
แนะนำอยู่เนาะจกก็ได้
สามคนข้าเดียวดอกอันนี้
แม่น
แดด
บึ้นข้าเดียวนะนี่
ตู้จังซี่เนาะตู้ เอาเอาเอาเนี่ยมาเจียให้มันเข่ากว่านะ
ซัก
ฮะ
คมบ่
เออเอ้าข่อยมีหินเจียเด้
เก้าอยากหาเรื่องเก้านี่เนาะ
อ๋อลูกหมูบ่
คันฮู้ว่าสิจก แม่ลูกหมูน่ะ
อ่า
คันฮู้ว่ามัน จกเพิ่นเป็นอันนี้เอาลูกหมูมาเจียให้มันคมมันหยัง
มาเจียให้เบาเก้าเนาะ
เออให้มันเข่ากว่านี้
อันนี้ก็ได้แหละว่าสิเด้อ
แต่ว่าบัตรบอลเบาเก้าคืออย่างอ่อน
ได้แต่เฮายัน
เออแต่บอลเบาเก้าอ่อนเนาะ
แม่
แน่นอนล่ะ
รู้ว่าเสียบเสียบจกเบาเก้าเข่าบ่
เร่งไว้เด้ <laughs> มันเร่งไว้แต่เช้าได้เพิ่นมา
เนาะ
โอ้วางแผนไว้แล้วเลยนะเพราะว่าทอกน้ำแต่แต่เมื่อคืนนี่
เร่งไว้แล้ว อ่า
อืม
ป้า
ไอ้ดีบ่นี่มาถอกน้ำใส่หรือบ่นี่
เอ้ยถอกน้ำแต่เมื่อคืนนี่แหละ
พอแล้วจะอ่อนเนาะ
อ่า
ฉลาดที่เบาเก้านี่
ดีแม่นความเบาเก้าได้เขาถอกมันชุ่มไว้มันก็อ่อน
อ่าคือผมมาเห็นไว้คือเบาเก้าเนาะ ไม่ได้อ่อนลงไงเด้มัน เริ่มอ่อนแล้ว
ข่อยลืมเบิ่งที่นี่มันมีจักท่อก่อน
หก
ที่
หก
หกหก
หกหกเนาะ
หก
หกโอ
หก
ข้างละสองเนาะ
้
หกกะ
ข้างละสาม
สามเลยยาวลงลุม
อืม
ใส่เบิดหกเลย
หก
เป็นสมบัติบ่บัดนี้
สมบัติบอกกีฬาบ่
เห็นในจก นั่นนั่นลูกน็อต
อ๋อ
เรียกว่าเป็นสมบัติ
โอ้
บ่แม่นบ่แม่น
ใครอยู่มันเฮียอยู่แถวนี้อย่าไปเฮียอยู่แถวรถตู้ทิพย์ได้เออเมื่อบ่ได้ได้เนาะตู้
เข่าบ่ตุ
คม
ขี่รถเหยียบบ่
เออยันติดรถเหยียบนะยันเมื่อบ่ได้นะ
ใครอยู่อากาศบ่ฮ้อนเนาะคุณอยู่ห่มโอ้ยบนมือก็ได้อะดิ บนมือก็ได้อะดิบ่แล้วแดดอ้วยกับเฮือนบังอีกบัดนี้
แม่น
ต้องขุดก็ให้มีวิธีได้จังซี่เด้
แม่นบ่
ขุดให้มีวิธีจากบ่เมื่อยนี่นะ
อ๋อ
ที่ยังอะนะ
ขุดแบบที่วิธีแบบผู้เฒ่านะผู้เฒ่าก็ขุดนี่ผู้เฒ่าก็ขุด
อ๋อ
ขุดนี่
อ๋อ พูดแบบค่อยๆไปเนาะ
แบบสโลว์บ่
แม่นแหละ
อ่าแบบสโลว์
ทิ่มน้ำหนักลงไปในโตนะเนาะ
อ่า
ใช้แต่ได้เบาเก้าพี่น้องเลย
แข้งเข้าไปหลาย
เบาเก้า เอามาจ้างทางอื่นนี่แพงเพิ่นว่า
เลย
จ้างทางอื่นนี่แพงแค่พี่น้องเลย อันนี้
มีบ่ก้าวซอยกันเนาะ
แม่นถามเบาเก้าเอาเท่าไหร่เบาเก้าว่ารถว่ะ เบาเก้าว่าพันหนึ่งว่ะ ว่าเบาเก้าเอาแต่พันหนึ่งว่ะก็เลย จัดให้เบาเก้าจัดการรถว่ะ ดีกว่าจ้างคนอื่นบัดแพงได้เลย
เอามันแบบคนกันเองอะนะ
คำว่า อ่า
พี่น้อง
บอกเขามาจ้างแพงกับจ้างบ่เก้าได้
แม่น
กะจีแพงจะถือกะเพราะว่าเช่าอาศัยกันบ่แม่นว่าแต่
แต่เดียวเนาะ
หาหากะอาศัยกันเนาะบ่เก้าเนาะ
แม่ หลายเทื่ออยู่
แต่ข่อยเข้ามาแต่แรกก็ได้
โดย
กับบ่เก้านี่แต่มาบ้านน้องไอเดียวะ
รู้จักกันโดนเติบเลยเนาะ
แมน
แต่ประเทศของหน้ามันเพื่อนต้องไอเดียผมไปน้องเลย
แต่ผู้ไหนแต่
แม่น
เป็นสะพานให้รถไถบ่เก้าติดบ่ได้จน
จนติดได้
เขาไม่ยังยังขี่ได้อยู่บ่บ่เก้าเดี๋ยวนี้กะ
ได้ได้ดี
อืม
แกดินเขาเพื่อนอยู่ได้เนาะ
อ๋อแก่ดิน
บ่อันนั้นรถพอเท่าหรือว่านะ
รถเท่าบ่อนน่ะ
อ๋อคนคนละคันนี่
ของบ่เก้าต่างหาก
โอ
คนละคัน
้ โดยโดยโดย ของผู้เฒ่าต่างหากเนาะ
รถรถค่อยคันสีขาวดอกรถค่อยนะ
สามหนุ่ม
อื
ว้า
คันสีขาว
ม
คันสีขาวบ่
ตอนนี้ก็จอดไว้อยู่หน้า
โอ้สี่ประตูนะบ่
แม่
อ๋อ ได้ได้เนาะไม่ได้หักได้บ่เก้าเลย ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆเด้อ
เด้อว่าสิได้
ถ่ายไปเรื่อย
ขอบใจละให้กำลังใจมาสิได้
ๆโดยโดย
กำลังใจกันเนาะ
แม่น
แม่
จะได้บอกเก้าก็ได้เฮือนแหละเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคือว่าแหละงบงบตอนนี้บอกเก้าอะ อ่ายังขาด
โครงหลังคา
ยังขาดทั้งหลังคาพี่น้องเอ้ยมีทั้งโค้งแล้วก็มีอลูซิ่งมีพวกน็อตพวกหยังอะไร ลบข้างแล้วก็ไม่เชื้อราอะไรเนาะบอกเก้าเนาะ
โดยครบเบิดนั่นแหละ
ช่วงช่วงเทิงนี่แม่นบอกเก้าขาดเบิดพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเก่งได้เพิ่นสิได้เพื่อนแหละน้องน้องตัวชายยังมันบ่มีหยังซ้ำ
อืม
เพิ่นสิได้เพื่อนเป็นหลังแหละ
เอาก็คอยหาไป
แม่น โอ้ยลมแห้งดิมื้อนี้เนาะ
โอ้ลมแหงเลยพี่น้องเอ้ย
ขับลงมาเลยลงมาขับเลยเลย
เจ้าหับให้ได้เด้อ
ให้อยู่
เออ
ให้อยู่เก่าเก่าไอ้บ่มีหมักห่าวเด้
เนาะ
เออ
กับกับหมากมันโมใหญ่ปานใดเนาะ
หมักดิบหมักดิบก็หล่นในตู้
แม่นล่น
เมื่อนั้นเมื่อเมื่อนั้นยังหล่นลงมา
เออ
แต่ก็ระวังเอาเนาะคะแนนได้ยินเสียงแหละ
อืม
ระวังเด้อคนอัน
แล่นเลยเด้อ ได้ยินเสียงแล้วแล่นโลด
อยู่อยู่อันพืชมันนี่อยู่นี่มันอยู่มันหล่นลงมาไทยเด้
แม่น
ลงเพลงครับ
พอได้ยินเสียงก็แก๊กๆแหละ
เออ
เงยหน้าขึ้นเทิงเลยถ่าหับโลด
พุดไปพุดมาผู้หนึงมันนอนลงอยู่กองมัน ดินมันบ่ว่าแล้วเนาะ
โอ้เจ้าเจ้าเมื่อยบ่ไปแล้วเนาะ
คิดว่า
ว่ากันเมื่อยบ่ได้
คิดว่าเมื่อยพักผ่อนติ
หาพี่น้องเอ้ยจังได้กับผักเป็นกำลังใจให้เบาเก้าในพี่น้อง สุดยอดจนแล้วเบาเก้านี่พี่น้องเอ้ย เบาเก้านี่เรื่องลุยงานนี่
ลมลมเนาะ
บ่เคยบ่เคยอันจมจักเทื่อว่าเมื่อยแม่น
มีแต่สู้อย่างเดียว
แม่นโอ้ตะกี้เฮือนน้องไอเดียยังชื่อว่าชังเนาะเบาเก้า
เนาะ
ยำฮ้อนซ้ำช่วงน่ะ
คนเข้ามอเตอร์โดนคดดิน
มั่งมั่งเฮือนเก่าแล้ว
อ๋อ
มั่งเฮือย่อย ประจักทอนตะปอกตะปูมีแตะบอกเก้าผู้เดียววะตะกี้
อืมเพื่อนหลังนึงเลยเนาะ
แมน
หลายคนอยู่ หลายคนอยู่
บอสตอนมากนะหลายคนอยู่
โดย
ตอนเก็บบาดนี้
ตอนเก็บปอกแปกไปก็มีแต่บอกเก้า
อื
โด
อ่ะทอนตะบอกจะปูเมียนไหมเมียนยังนะ
คือแบบเคลียร์พื้นที่
แม่น้องเคยเพิ่นกะเมียนซอยหักแบบ มือเมียนมือบ่เมียนนะน้องเคยกะตามภาษาเพิ่น
เลย
แต่ว่าบอกเก้าน่ะเป็นรักเลยตะกี้ อ่าน้องไอเดียนี่ ถือว่าบอกเก้านี่แบบ ถือจักชื่อว่าอะไรแบบคันบ่ได้บอกเก้านี่ ยากนะ
เลย
ถูกเลือก บอกเก้าเป็นรักเป็นแรงให้ แต่สาวแก้มผู้ใด
แม่น
เป็นหันเป็นนี่กะบอกเก้าเบิดพี่น้องเลย
แม่น
ว่าบ่ได้ไปหาสาวแก้มดนเลยเนาะ เพิ่นไปไทยไปยังได้บ่ไปหาเงินได้บ่ เพิ่นยังอยู่เอาลูกเพิ่นบ่
โดย
ลูกเพิ่นยังบ่ใหญ่ปานใดบ่
ยังอยู่
อ่า ส่วนออกบ่บัดนี้ อืม
ยังบ่วิดหน้าดินเลยมันยังแข็ง
อืม
คาหน้าดิน
ข่อยนั่งแบบสัมภาษณ์แบบนั่งรถได้สบายรถข่อยเฮ็ดนะ
ลงไปลุ่มก็อาจจะอ่อนอยู่เนาะ
แม่น
อ่อนอ่อนอ่อนคิดว่าอ่อนอยู่เลยอะไร แต่ว่ามันเป็นดินทรายได้ย้ำย้ำแรงมันนี่มันดิมันแข็งแบบนี้อยู่แล้วมันดินแกน คันเราลงขุดลงไปจักให้มันได้จักอัน ห้าสิบเซนลงไปมันก็อ่อนมันก็ขุดง่ายอยู่ดอก
แก้วได้นี่
อืม
กวดไประวังถอยไปเหยียบเองได้
แม่น
เออ
อันตรายได้นี่เนาะ
เอออันตรายนะ
เกี่ยวแตกบ่
แก้วแตกเลยตู้
พอก้าวถ่ายคลิปแล้วบ่เจ้า
ยังยัง
อืม
เราเข้าไปทายยามใดก็ได้เพราะว่า
อืม
อยู่กับที่อยู่แล้วนะ
โดยโดย ถือว่าบอกเก้าเอาถือได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
เลย
ถือได้นี่ขุดสะอาขุดลงไปบ่ได้ว่าตื้นได้สามท่อเลียนกันเนาะ
ตามท่อเลี้ยนกัน
แม่นั้น มันบ่แม่นมันเกือบสองเมตรผู้บอกบอกเก้า ขุดลงไปนี่ฮอดบ่
แม็กปลายมันละ
แม่นปลายบ่
แม่
ท่อหนึ่งมันมัน
แม่นห้าสิบบ่สามท่อเขาเลียนกันเนาะ
แม่นห้าสิบ
กะเขากับพอพอดีเอาลงให้มัน ให้มันให้มันตั้งเพียงดินนะเนาะ
อ่า
อ่า
ให้ ท่อพอดีเพียงดินเลยนะ
โดยโดยโดย มีแต่ทีมงานบอกเก้าขุดแหละให้เพิ่นเซียนให้เพิ่นนั่นเอาลงเองเพิ่นอ่ะนะให้ช่างแก้วเอาลง
อย่างเดียวเนาะ
แม่น
ท่อหนึ่งห้าสิบเซนเนาะ
อ่ะ ทุกคำเอ้ย เดี๋ยวขอจ่ายเงินให้บอกเก้าเลยก่อนจังมีกำลังใจเฮ็ดเวียก
ได้เลยบ่
จ่ายเลยมาจับกล้องให้แน่เนาะ
ใช่เลยบ่ตุเช
แมน จ่ายเลยบ่เป็นหยังมัน
แล้วคนเมื่อเลยเห็นได้สบาย
มันใจเมื่อเลยกับหูเฮือนอยู่ไปน้ำเอา อ่า อ่ะทุกครับมา จับกล้องให้ในตู้
เอาบ่เก้า
เดี๋ยว อ่า
นี่ก็เริ่มอ่อนแล้วนะ
พักเบรกเนาะจังมีกำลังใจ
เลย
เอาเป็นใบพันให้ได้บ่ไปแตกเอาเอง
ได้
หรือว่าจะให้เมื่อแตกเลยเอาเงินกีบมาให้ นี่ก็ได้เนี่ยเอาแตกเองก็ได้เอา
เลย
มีกำลังใจหรือว่าสามคนก็จะแบ่งครึ่งชื่อก็ได้
<laughs> สี่ครึ่งแล้ววะ
อ่าสามคนก็แบ่งครึ่งกันเลยนี่สี่เลยนี่
เลยเลย เลย
อ้ายมือเฮือนเมียหายหัวเลยเนาะ
ใช่แล้วทีนี้
คือแบ่งอันนี้อันนี้ว่าโอ้ย
ได้เงินมาก็ใช้บ่ได้เนาะ
โอ้ย ก็แบ่งกันเลยเนาะไอ้เนาะคนละครึ่งมันจะมื้อนี้ขอยไปถามนั่นราคาเรทยูชิโน่นั่น
เลยเลย
หกแสนห้า
หกแสนห้าบ่
มื้อนี้นะตุเก้าเอ้ย หกแสนห้าหกแสนห้าสิบพัน
คันมันแลกอยู่อยู่บ้านเฮาก็ใช้อยู่หกแสนสี่
เอาเพิ่นเอาอะไรสิบพันบ่
เลย
อืมอ่ะ หนึ่งพันบาท เนาะ กับ โบราณดอกแต่ว่าเพิ่นช่อยพี่น้องเอ้ย
หลายแล้วซำนี้นะหลายแล้วซำนี้เลย
อ่าขอบใจบอกเก้าหลายๆเด้อ
เลยเลยโอ้นี่ก็ขอบใจว่าคิดคือกัน
อ่า ขอบใจน้ำเบิดทุกคนเด้อทั้งสองคนขอบใจที่มาซอยกัน
เลย
อ่าบอกเก้าอ่ะ
เลย
อ่าซอยที่ว่าบอกเก้าก็ซอยเอาบุญก็ขอให้ได้บุญน้ำกันหลายๆ
เลย
เนาะ
เลย
มามื้อนี้ก็บ่เห็นน้องเพิ่นอยู่เฮือนคือเก่าจักไปไส
เลย ทางว่าก็ขอขอบคุณหลายเด้อทางตู้ชิดหางานให้ก็ได้แล้วก็ทางขอบบุญขอบคุณทางตู้คำพร้อม
อ่า โดยโดย
แล้วก็ขอบบุญขอบคุณทางอ่าตู้ตู้เด่นพร้อม
ตุเด่น อ่า อาการเจ้าของเงินกับทั้งนี้ทั้งนั้นกับแม่นนะ
เลย
พี่เจนอะไรพี่เจนคือเก้าพี่น้องไอ้เนาะ
เลย
อ่าพี่เจนก็เคยเคยซอยบ่าวเก้าคือกัน เคยซอยอยู่แต่เพิ่นก็เคยมอบเงินให้เจ้าอยู่ตะกี้เขาไปเอาให้
เลยเลย
อ่าอันนี้กับเพิ่นก็ สำหรับซอยบ่าวเก้าแล้วกับบ่าวเก้าก็ซอยน้องนุ่น
เลย
ต่างเออต่างซอยกันไป
เลย
อ่าประมาณนั้นก็ขอให้อัน
เนาะ
พี่เจน มีความสุขหลายๆเนาะ ก็ขอให้บุญกุศลว่าสั้นๆเนาะ
เลย
ที่ว่าพี่เจน ซอยทั้งคนทั้งที่คนบ่ บ่เคยเห็นฮอดหน้ากัน บ่ฮู้ฮู้จักกันซับจักอยู่ใส่แต่ก็ยังซอยแล้วก็
เลย
ให้ทางตุชิตเป็นสะพานบุญให้ ก็ขอให้พี่เจนได้บุญกลับไป อาหาโตแล้วก็หาครอบครัว ร้อยเท่าพันเท่าเนาะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองทั้งพี่เจนแล้วก็ครอบครัวเพิ่น
เลย
ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเนาะบอกว่าเนาะสา
เลยเลย
ธุ
สาธุอ่ะทางเราก็ขอขอบคุณขอบพระคุณทางอ่าพี่เจนหลายๆเด้ออ่าให้มาทำได้ขออะไรครับขึ้นไปหาพี่เจนร้อยเท่าพันเท่าขอให้อยู่ดีมีแห้งเย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจตลอดปีตลอดไปเด้อสา ธุ
เอามานี่ทางข่อยสิไปเวียกก่อนได้บ่เก้า
โดยโดย
ข้าวเสียแลนเข้าสวรรค์อีกบ่เก้าเอ้ย
โดยโดยเรียกหลายทางครับตู้สิทธิ์เนาะ
แม่นว่าต้องได้เอารถเข้าไปเช็คพี่น้องเพราะว่ากำหนดฮอดพันกิโลเด้
โดย
แต่เขาต้องเอากลับเข้าไปศูนย์เพิ่นให้เพิ่นเช็คว่า มันมีอย่างอ่า
ปกป้องบ่
อาแม่นขาดบกพร่องบ่เพิ่นจึงได้ได้อันนั้นให้
โดยโดย
ประมาณนี้เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมาอีกบ่เก้าเจอกันเนาะ
โดยเดี๋ยวมาเจอกันตู้สิทธิ์เด้อ
อ่า โดยโดยประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องสบายดีสบายดี
สบายดีสบายดีพี่น้อง
เอาพี่น้องเนาะสู้ๆเด้อบ่เก้าเด้อ
โดย
โซ่
อ่ะพูดเด้อเมื่อก่อนบัด
เอาโอ้ยได้ <laughs> เห็นว่าบักจกในมือน่ะเห็นอยู่บ่
อย่าแล้ว
เอออย่าได้อย่าอย่าได้
พูดกัน